องคมนตรีเป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานค่ะ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลอากาศเอกชลิต พุผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงพร้อมด้วยนายจรัญธาดา กรรณสูต องคมนตรี รองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานแห่งใหม่ ณ พื้นที่ริมถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรี ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายไพโรจน์ จึงธนาเจริญ นายอำเภอชะอำ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และข้าราชการร่วมให้การต้อนรับ โดยมีการประกอบพิธีสำคัญ สาม พิธีได้แก่ พิธีพราหมณ์บูชาฤกษ์ พิธีสงฆ์ และพิธีวางศิลาฤกษ์ สำหรับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศ ตามตำราฝนหลวงพระราชทาน จัดสร้างขึ้นบนที่ราชพัสดุอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ ใช้เวลาก่อสร้างประมาณปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยอาคารพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวง เป็นอาคารสูง สาม ชั้น พร้อมชั้นลอยโดมแก้ว มีจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ตอนบน ภายในจัดแสดงความรู้ด้านเทคโนโลยีฝนหลวงเต็มรูปแบบ การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเหมาะสมให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ด้านฝนหลวงที่ทันสมัย เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการฝนหลวงรวม สิบ โซน เช่นความเป็นมาเทคนิคการทำฝนตามตำราฝนหลวงพระราชทาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกฝนด้านการปฏิบัติการฝนหลวงแบบครบวงจร และสนองพระราชดำริในการถ่ายทอดเทคโนโลยีฝนหลวงให้กับบุคลากร ทั้งภาครัฐ เอกชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนทั่วไป และช่วยเหลือประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งและพิบัติภัยน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งฝนหลวง ที่ทรงพระราชทานตำราฝนหลวงพระราชทาน ให้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติการฝนหลวง ในการช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากวิกฤตภัยแล้งต่อไป